สวัสดีนะครับผมจะมาเล่นเทมโปลีนให้ท่านผู้ชมดูนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นสามท่ามีท่ายากด้วยนะครับ ท่าที่หนึ่งครับอย่างเท่เลยครับไมเคิลแจ็คสันก็ยังทำไม่ได้ ท่าที่สอง นี่ครับนอนตายวิธีนอนตายให้ท่านผู้ชมได้ดูมาดูครับลุกขึ้นมาท่าที่สองโจโจโจราชาโลเท่ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวสิบาเว้ยไอสัตว์ คนไทยนะครับไม่ใช่คนไทยแท้ กูคนไหนนะครับ เล่นให้พ่อดูดิ เขาชอบพ่อครับพ่อให้ดูหน่อยดิ เอาเอาขับรถขับรถให้พ่อดูดูดินี่พวงมาลัยมือเห็นไหมเชือกวุฒโอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิดประตูปิดประตูให้ ขับอยู่เชือกรถสตาร์ทเครื่องเป็นเปล่าเอ้าจะเปิดทำเหี้ยอะไร วันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับ นี่มันมันมันอยู่ แบบเล่นปวดที่สุดในโลกแล้วครับ ดูผมเป็นตัวทีมชาติเลยนะครับผมสู้กับใครก็ชนะหมดเลยครับนี่เลี้ยวเลี้ยวโชว์เลี้ยวโชว์เลี้ยวให้ดูครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ นี่ทำไมมันค่อยช้าๆวะเออจะเออ เอา เอา เอาหยุดหยุดแม่ช่วยเข็นให้หน่อย ผมเข็นไม่ได้ครับเออเข็นไงวะ เออเออ